สิมานอนตักพ่อ สิมาหาจังหวะสินอนตักพ่อตอนนั้น น้ำว่าก็มาแหย่กินหญ้าแม่ยืนอยู่แม่น้ำว่า การกล้วยนอนตักพ่อตัวอ่อนพ่อตัว ประจำขาประจำ เตรียมจังหวะสินอนขาประจำโอ้ยกำลังนอนลงสิมานอนตักพ่อยังวะ <laughs> การกล้วยเนี่ย บ่ยอมได้คันบ่ได้นอนตักอ่ะ ไม่ยอมพ่อไม่ยอมถ้าการกล้วยไม่ได้นอนตักก้านกล้วยไม่ยอม <laughs> ก้านกล้วยต้องได้นอนตักเท่านั้น <laughs> นอนซะนอนซะ บ่ได้นอนบ่ได้บ่ยอมเด้เพิ่นนี่บ่ยอมแต่ละมือต้องได้นอนตักพ่อเด้ น้ำ <laughs> น้ำว่าก็อยากถอยติถอยไปก็ถือพ่อตัวลูก โตอยากนอนก็อยากนอนโตสิถอยก็สิถอยเด้เพิ่น <laughs> การกล้วย เอาจนได้นอนนอนตักนี่บ่ได้นอนนี่บ่ยอมนะ การกล้วยไม่ยอมนะคะ น้ำว้ากินหญ้าเฉยเลยรู้ว่าพี่ก้านกล้วยมาน้ำว้าลุกหนีเลยนะคะ น้ำว้าลุกหนีมา กินหญ้าเลยแม่งำใจกำลังไปแกล้งกำลังจะไปแกล้งก้านกล้วยแม่บอกไว้ เขาก็อยู่นะคะ น่ารักมาก แม่งามใจน่ารักนะคะยืนอยู่กับแม่นะคะ น่ารักมากแม่งามใจน่ารักพูดรู้เรื่องนะคะ รู้ว่าเราถ่าย ทำอยู่บอกว่าอย่าไปแกล้งน้องก็หยุดเลย หอมหน่อยหอมหน่อยน่ารักมากนะคะ แม่งามใจจะน่ารักก้านกล้วยก็จะต้องได้นอนตักพ่อไม่ได้นอนไม่ได้ไม่ยอม น้ำว้าก็กินหญ้าหลีกทางให้พี่มาแสดงดิมานอนตักพ่อดิ <laughs> เด็กๆที่นี่รู้เรื่องค่ะรู้หน้าที่กัน งามใจก็พูดรู้เรื่องจังน่ารักจังยืนเฝ้าแม่เลยนี่ยืนเฝ้าแม่เลย ยืนเฝ้าแม่ถ่ายทำเลย ให้น้องมานอนตักพ่อเลย น่ารักอะไรขนาดนี้ น่ารักน่ารักนะคะหลับแล้วก้านกล้วยหลับแล้ว ได้นอนตักพ่อสบายฉิบ ขอให้ได้นอนนิดเดียวก็เอานะคะก้านกล้วย เป็นตัวที่ขี้อ้อนอยากนอนตักพ่อมากแต่ละวันนะ เวลาอากาศเย็นๆอย่างนี้เราก็มาเล่นกับเด็กๆนะคะให้ความอบอุ่นให้ความรักเขา เรารักเขาเขาก็แสดงความรักออกมาให้เรารับรู้นะคะถึงพูดไม่ได้ แต่เขาก็ สื่อสารออกมาด้วยทาง สายตาด้วยทางการกระทำนะคะ เขารักพ่อเขามากเนาะเขารัก รักทุกคนแหละในครอบครัวรักพ่อรักพี่รักแม่เนาะ เขาจะแสดง ความรู้สึกออกมา ทางสายตาขี้อ้อน พูดรู้เรื่องอย่างงามใจนี่ก็อุ้ยน่ารักจังเลย กำลังจะเดินไปแกล้งน้องเขาแม่บอกงามใจไม่แกล้งน้องพูดคำเดียวหยุดเลยนะคะ หยุดแล้วก็ยืนอ้อนแม่เลยนะคะเขาจะยืนอ้อนแม่ไม่ไปไหนเลยนะ ยืนอ้อนแม่ไม่ไปไหนเลยงามใจน่ารักแต่เด็กแล้วค่ะงามใจรักแม่มาแต่เด็กแล้ว งามใจมาอยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กๆได้เจ็ดเดือนนะคะ ขี้อ้อนอ้อนมาแต่เด็กเลยนะคะ
ตื่นเสียงเยี่ยมเจ้าของ
<laughs> การกล้วยตกใจอะไรอ่ะ การกล้วยตกใจอะไร วันนี้อิ่มมากทุกตัวนะคะหญ้าเต็มราง กินไม่หมดนะคะ เราเลี้ยงให้อิ่มนอนให้หลับมุ้งกลางให้ แช่น้ำเย็นสบายกินอิ่มแล้วก็นอนเคี้ยวเอื้องนะคะกลางคืนเขาจะลุกมากินอีกสี่ห้าทุ่มฟังเสียงแม่หมอนทองฟังเสียงแม่หมอนทองอิ่มมากนะ ใช่เสียงแม่หมอนทองไหม
ใช่
แม่หมอนทองอิ่มมากจนนอนนอนนอนพุงอืด <laughs>
นอนพุงอืดเป็นโบ๊ท
นอนพุงอืดเป็น อะไรฮิปโปโปเตมอน <laughs>
นอนโบ๊ท
ดูแม่หมอนทองอิ่มมากนะคะ อิ่มมากแบบอิ่มมากๆอ่ะ เราไปดูใกล้ๆกันไหม ดูแม่หมอนทองนะคะ เขาอิ่มมาก <laughs> ดูดูดูนอนอืด เหมือนฮิปโป เขากินเขากินเยอะเขากินอิ่มมากนะคะ แม่หมอนทอง แม่หมอนทองอิ่มมากใช่ไหม อิ่มมากดูท่านอนเขา แม่หมอนทองอิ่มมากนะคะ อิ่มมากแล้วก็นอนร้องอีอี ฟังเสียง ฟังเสียง <laughs> แม่หมอนทองจะเป็นประจำถ้าเขากินเยอะ เขากินเยอะ นี่ กินเยอะมากหญ้าเหลือเต็มรางเลยนะคะ <laughs> นี่คือแม่หมอนทอง กินเยอะจนอิ่ม วาเลนนอนแล้ว ใบตองกำลังกินนมแม่ก็เลยไม่มาเล่นกับเราเลยนะคะ เราพาดูเด็กๆพาดูความน่ารักในครอบครัวเรานะคะ เราเลี้ยงทุกตัวรักทุกตัวแบบครอบครัวนะคะ บอกง่ายงามใจบอกรู้เรื่องนะ เขาจะมาเขาจะมาแกล้งก้านกล้วย แต่เราบอกไว้เขาก็ฟังนะคะ ก้านกล้วยก็นอนนอนตักพ่อจังนะคะ ไม่ได้นอนไม่ยอมนะ อามใจ อย่าไป อิ่มจนเลนยานะ กินจนเหลือนะคะกินจนเหลืออิ่มจนเหลือนะคะ ที่นี่ให้กินจนอิ่มนะคะ